สวัสดีค่ะวันนี้ Sportbar News จะมาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบแบ่งกลุ่ม นัดที่ 2 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายน 2565 มีการแข่งขันทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันค่ะ ผลปรากฏว่าตูนิเซียพ่ายแพ้ให้กับออสเตรเลียไป 0-1 ส่วนโปแลนด์เอาชนะซาอุดิอาระเบียไปได้ 2-0 ฝรั่งเศสชนะเดนมาร์ก 2-1 และอาร์เจนตินาชนะเม็กซิโก 2-0 ค่ะและสำหรับตารางคะแนนฟุตบอลโลกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ในกลุ่ม C และกลุ่ม D นะคะ มาเริ่มต้นกันที่กลุ่ม C ค่ะ อันดับ 1 เป็นของโปแลนด์ หลังจากที่ลงแข่งขัน 2 นัดค่ะ ชนะ 1 เสมอ 1 มี 4 คะแนน ส่วนอันดับ 2 อาร์เจนตินาค่ะ ลงสนาม 2 นัด ชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 คะแนนค่ะ ส่วนซาอุดิอาระเบียรั้งอันดับ 3 ลงแข่ง 2 นัด ชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 คะแนนส่วนอันดับ 4 รั้งท้ายของตารางเป็นเม็กซิโกค่ะ หลังจากลงแข่งขัน 2 นัดนะคะ เสมอ 1 แพ้ 1 มีเพียง 1 คะแนนเท่านั้นค่ะ มาดูในกลุ่ม D กันบ้างค่ะ อันดับ 1 เป็นของแชมป์เก่าอย่างฝรั่งเศสค่ะ หลังจากลงแข่งมา 2 นัด ชนะ 2 นัดติดมี 6 คะแนนค่ะ ส่วนอันดับ 2 ของกลุ่ม D คือออสเตรเลีย ลงแข่ง 2 นัด ชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 คะแนน ขณะที่อันดับ 3 ค่ะ เดนมาร์กแข่ง 2 นัด เสมอ 1 แพ้ 1 มี 1 คะแนน และอันดับ 4 รั้งท้ายของตารางค่ะตูนิเซียหลังจากลงแข่ง 2 นัดค่ะ เสมอ 1 แพ้ 1 มี 1 คะแนนค่ะ ปิดท้ายกันที่ตำแหน่งดาวซัลโวฟุตบอลโลก 2022 ค่ะ วันนี้มีรายชื่อมาอย่างคิลิยัน เอ็มบัปเป้จากทีมชาติฝรั่งเศสค่ะ ที่ทำได้ 3 ประตูเท่ากับเอนเนอร์ วาเลนเซีย ทีมชาติเอกวาดอร์ ขณะที่โคดี้กักโปทีมชาติเนเธอร์แลนด์ค่ะทำได้ 2 ประตู เท่ากับโอลิเวีย ชิรูทีมชาติฝรั่งเศสที่ทำได้ 2 ประตู และลีโอเนล เมสซี่จากทีมชาติอาร์เจนตินาทำได้ 2 ประตูค่ะ และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันตารางคะแนนและสรุปดาวซัลโวล่าสุดในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับแฟนๆ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ